ช่วง Beauty Tip วันนี้หมอจะพูดถึงการดึงหน้าด้วยไหม BioCone ครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการดึงหน้าแบบใหม่ โดยใช้ไหมจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งไหมชนิดนี้เนี่ยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในการดึงใบหน้าที่หย่อนคล้อยให้ยกกระชับอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับปัญหาใบหน้าที่หย่อนคล้อยเนี่ยก็จะเริ่มมีให้เห็นตั้งแต่อายุประมาณ 30 ปีฮะ แต่ว่าจะเริ่มเห็นชัดเนี่ยอายุประมาณ 30 ปลายๆถึง 40 ปี ซึ่งการหย่อนคล้อยนี้เนี่ยเกิดจากการหย่อนตัวของชั้นคอลลาเจนที่ใต้ผิวหนัง ซึ่งไหม BioCone นี้ได้ถูกออกแบบมาให้ดึงชั้นคอลลาเจนที่หย่อนคล้อยใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยให้กลับขึ้นมาตึงด้วยวิธีการที่ใกล้เคียงกับการผ่าตัดดึงหน้า เพียงแต่ไม่มีแผลเป็นที่บริเวณใบหน้า จะมีเพียงแค่แผลเล็กๆ อยู่ ซ่อนอยู่หลังไรผมบริเวณขมับทั้งสองข้างเท่านั้น การดึงหน้าวิธีนี้ต่างจากการร้อยด้วยไหมละลายหรือไหมทองเนื่องจากหลังจากการดึง หน้าที่หย่อนคล้อยจะตึงกระชับขึ้นทันทีหลังจากดึงเสร็จฮะและมีผลการวิจัยยืนยันว่าการดึงหน้าด้วยวิธีนี้ทำให้เกิดความตึงกระชับอยู่ได้เป็นเวลานานถึง 5 ปี การเตรียมตัวก่อนจะมารับการร้อยไหม ควรจะหยุดยาที่ทำให้เลือดหยุดยาก หลังการร้อยไหมประมาณ 2 สัปดาห์ให้หลีกเลี่ยงการอ้าปากกว้างๆล้างหน้าแรงๆ หรือการนวดหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบวมช้ำหลังการร้อยไหมครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ facebook.com/siamlaser ครับ
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ เพียงคุณพิมพ์ S ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบ แล้วส่ง SMS มาที่หมายเลข 4642001 ผู้โชคดีในสัปดาห์นี้จะได้รับรางวัลคอร์สกำจัดขนด้วยเลเซอร์ Gentle Yak มูลค่า 10,000 บาทฟรี จากสยามเลเซอร์คลินิก ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากสัปดาห์ที่แล้วครับ It's a new, new look for a new, new life, a new, new you. With Beauty Talk. Beauty Talk.